โอ้โอ้
แต่ว่าอาบีเนี่ยคงจะไม่ยอมออกจากครัวง่ายๆแน่ ถ้าเขาไม่ออกแล้วก็ ก็มีเขาอยู่ใกล้ๆ ฉันก็ทำอาหารให้เขาอย่างมีความสุขมากขึ้น
มีใครอยู่ไหมเนี่ย ฮัลโหล ปราเกียร์ปุรับ มีใครอยู่ไหม
สงสัยทุกอย่าง เป็นไปตามแผนแน่ อ๋อ
พี่ดี
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
นั่นเสียงอาบีใช่ไหมคะเนี่ย
เออใช่
เกิดอะไรขึ้นกับเขานะคะแม่
นี่เราไปกันเถอะเร็วเข้าเร็วนั่นเสียงพี่อาบีดิไปกันเถอะ
ปราเกียร์ปุรับ ใครก็ได้ช่วยด้วย ปลาเกียร์ เรียกคนมาดับไฟทีผมออกไปไม่ได้ปลาเกียร์ผมติดอยู่ในนี้ ปลาเกียร์ผมติดอยู่ในไฟ
ฉันกำลังไปช่วยคุณนะ
พี่คะอย่าเข้าไปเลยค่ะพี่มันเสี่ยงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ดิชาห้องครัวไฟลุกท่วมเลยอาบีติดอยู่ในนั้นอ่ะฉันต้องช่วยเขานะ
พี่พี่ ไม่ได้นะคะพี่ฉันปล่อยให้พี่เข้าไปข้างในไม่ได้
ดิชา
พี่คะ
ฉันอยู่ตรงนี้ไม่ได้อาบีติดอยู่ในนั้นนะ
พี่เดี๋ยวก่อนพี่อย่าไปเลยค่ะพี่ได้โปรดละ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่
พี่พี่
พี่ พี่เข้าไปข้างในไม่ได้นะ
พี่ควรจะทำยังไงดีเขาติดอยู่ในกองไฟพี่รอไม่ได้
เดี๋ยวผมช่วยอาบีเอง พี่รออยู่นี่นะ
ระวังตัวด้วยนะปูระ
ปุรับ
คู่แท้พรหมลิขิตสี่ จันทร์ถึงศุกร์เวลาสองทุ่มห้าสิบนาที